มาแล้วกับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา HONKAI STAR Rail ถูกแล้วถูกอีก ถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บ รับ Richman Coin สะสมใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และไลน์ Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูก ไว ผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาทำความสำเร็จลับ พร้อมกับเก็บแผ่นเสียงของคุณโรบินอีกหนึ่งแผ่นเสียงค่ะ เป็นแผ่นเสียงเพลง Hope is a Thing with Feather Version Overture นะคะ เป็นแบบมีแค่เสียงดนตรีเพราะๆเท่านั้นค่ะ อันนี้จะเป็น footage ในไลฟ์สดนะคะ ใครอยากดูเราเล่นเนื้อเรื่องเต็มๆ ก็สามารถไปดูได้ในไลฟ์สดของช่องเราได้เลยค่ะ เงื่อนไขในการทำความสำเร็จลับนี้นะคะ เราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักของ patch สองจุดสอง คนทุ่มกดกริ่งสองครั้งให้จบก่อนนะคะ จบ quest ในยุคของพวกเรา จากนั้นในวันที่ แปด ค่ะ แล้วให้เราวาร์ปไปยังโรงละครพีนาโคนี่นะคะ จะวิ่งไปเปิด teleport บอสรายสัปดาห์แบบเราก่อนก็ได้ค่ะ เพราะเราจะต้องวาร์ปกลับมาที่บอสรายสัปดาห์สรรเสริญธุลีฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิด teleport เสร็จแล้วให้เรากดเก็บสติกเกอร์ใหม่ใกล้ๆด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์พี่บูธฮิลค่ะ แล้วให้เราวาร์ปไปยัง teleport ทางเดินสูงส่งค่ะ วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีข้อความของคุณโรบินส่งมาหาเราค่ะ โรบินเรามาหยิบยืมปีกของกันและกันเถอะ ไอเธอยังอยู่พินาโคนี่ไหม มีเรื่องจะรบกวนหน่อยน่ะ ว่ามาได้เลย ยังอยู่ยังอยู่ มีเรื่องอะไรเหรอ อ่า จริงๆแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรงละครนั่นแหละ เธออาจจะพอได้ยินมาบ้างแล้วว่าสายตระกูลโอ๊คเคยประกาศว่าจะคุ้มครองความปลอดภัยของแขกอย่างรอบด้านแต่จริงๆแล้วพวกเขาอาศัยพลังของพร้อมเพรียง แต่เวลานี้พลังที่ว่านั่นแทบจะไม่มีอยู่ในพินาโคนี่แล้ว ซึ่งนี่ก็หมายความว่าปัจจุบันในฝันแสนหวานนี้ความตายจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ตอนนั้นฉันกับพี่ชายตกลงมาที่พื้นแล้วฉันก็หมดสติไปทันที ตอนที่ตื่นขึ้นมามีพยาบาลคนหนึ่งอยู่ข้างๆฉัน แต่ไม่รู้ว่าพี่ชายหายไปไหน ฉันอยากรู้ว่าเขายังสบายดีอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ไม่ยอมบอกฉัน นี่เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ฉันเลยอยากจะรบกวนเธอ ช่วยหาเบาะแสของพี่ชายที่โรงละครให้หน่อยได้ไหม เจอแค่สักนิดก็ยังดี ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวมากจริงๆนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันจัดการเอง เธอก็ต้องเตรียม ไม่ต้องกลัวฉันจัดการเอง เข้าใจแล้ว เชื่อมือฉันสิเดี๋ยวฉันจะหาทางให้ ฉันเชื่อว่าเขาจะต้องไม่เป็นอะไรโรบินจุดๆๆขอบคุณนะไอ ขอบคุณมากๆเลย ถ้าได้ข้อสรุปเมื่อไหร่ก็มาหาฉันแถวๆจุดขายตั๋วได้ ฉันจะปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ในชุดพิธีการสีน้ำเงินแกมม่วงเพื่อไม่ให้พวกเขา เพื่อไม่ให้พวกบัตรฮาวเห็นฝากด้วยนะ พอคุยข้อความเสร็จ เราก็จะต้องช่วยคุณโรบินไปหาเบาะแสของคุณพี่ซันเดย์ค่ะ ให้เรากลับไปยังบอสสรรเสริญธุลีฝันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หันหลังกลับก็จะมีสมุดฟองแห่งความฝันให้เรากดตรวจสอบค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหา เจ็ด วัน ก่อนที่จะเป็น quest ที่เราเพิ่งเล่นจบไปชื่อว่า ในยุคของพวกเราจากนั้นในวันที่ แปด ค่ะ นี่ก็คือสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่มุมกระดาษเริ่มจะซีดเหลืองแล้ว และโน้ตส่วนใหญ่ก็มีรอยเปื้อนคล้ายสนิมแดงจะไม่สามารถอ่านเข้าใจได้ เมื่อเปิดหน้ากระดาษที่ซีดเซียวก็มีฟองหลายสีสันจำนวนหนึ่งพวยพุ่งออกมา พวกมันอยู่ในอากาศได้แค่ช่วงเวลาสั้นๆ และแล้วก็กลายเป็นฟองที่ว่างเปล่าไป ทันใดนั้นพลันมีเสียงที่คลุมเครือดังขึ้นจากดังขึ้นข้างหูของคุณ
The victor bears the responsibility of victory.
เสียงคุณพี่ซันเดย์นี่
Finish me.
ใช่ไหมคะ ผู้ชนะย่อมต้องรับผิดชอบต่อชัยชนะ มอบจุดจบแก่ฉัน แล้วบินไปสู่ท้องฟ้าเถอะ
We were supposed to fly into the sky
นี่เสียงคุณโรบินค่ะ
together.
เราควรจะบินไปสู่ท้องฟ้าด้วยกันสิ <coughs> ฉันเองก็อยากจะไปกับเธอ
I could.
นี่คือ ขณะที่คุณจดจ่ออยู่กับการค้นหาแหล่งที่มาของเสียงกลับพบว่าพวกมันได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับหมอกยามเช้า ภายใต้แสงที่สาดส่องลงมาจากท้องฟ้าในหน้ากระดาษของสมุด คล้ายจะมีร่องรอยที่คล้ายลายมือของโรบินอยู่ บางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหนูนักร้องคนนั้นก็ได้ เก็บเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
เราก็จะได้รับไอเทมของที่สูญหายของใครบางคนนะคะ หลังจากนี้เราจะต้องกลับไปหาคุณโรบินที่ปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์ใส่ชุดสีม่วงค่ะ ว้าไปที่เสา teleport ทางเดินสูงส่งค่ะ วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ทางด้านซ้ายมือ ก่อนเข้าจุดทางเข้าขายตั๋ว คุณโรบินหุ่นยนต์จะยืนอยู่ข้างๆม่านประตูซ้ายมือค่ะ ในไลฟ์เราหาไม่เจอสักทีนะคะ ก็จะวิ่งหานานหน่อยค่ะ กว่าจะเจอนะคะช่องแชทปวดหัวกันมากค่ะ นี่นะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องหลงทางวิ่งหาไปมาแบบเรานะคะเพราะเราหลงทางให้แล้วค่ะ ก็กดคุยกับหุ่นยนต์ผู้สง่างามค่ะ
คุณอย่าพูดจางให้อายทางนี้ พวกเราเคยเจอกันมาก่อน โรบินน่าใช่เธอหรือเปล่า โรบินนั่นเธอหรือเปล่า ฉันเองโรบินสภาพนี้ไม่ค่อยสะดวกคุยเท่าไหร่รอเดี๋ยวนะ โอ้ยหน้าหงอยมาเลย น่าจะไม่มีใครสังเกตมาทางนี้หรอก งั้นมาคุยกันเถอะ เป็นไงบ้าง เจออะไรไหม ส่งคืนอันนี้นะคะ คนที่สูญหายของใครบางคนบนกระดาษต่างๆนะคะ ก็ถ้าจะย้อนดู อ่า เนื้อหาทั้งหมดก็ กด pause เอานะคะทุกคนในไลฟ์นี้นะคะ <laughs> เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะเยอะค่ะเยอะ ยืนยัน ถึงจะแทบมองไม่ออกแต่คุณก็สังเกตเห็นว่าเหมือนเธอจะนิ่งงันไปชั่วขณะจริงๆ แต่ไม่นานนักเธอก็กลับมาสงบนิ่งดังเดิม และเผยรอยยิ้มให้กับคุณ แม้น้ำเสียงจะยังสั่นไหวอยู่ก็ตาม โรบิน ขอบคุณนะ ขอฉันดูหน่อย อืม อืม สีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย นี่เป็นเบาะแสเดียวที่หาได้แล้ว นี่เป็นเบาะแสเดียวที่หาได้แล้วค่ะ โรบิน เท่านี้ก็พอแล้วล่ะ ขอบคุณนะไอ นี่เป็นลายมือของพี่ชายของฉันจริงๆ น่าจะเป็นของเขาไม่ผิดแน่ แต่เนื้อหาไม่มีอะไรที่คล้ายกันกับเนื้อหาที่อยู่ในบทกวีปิติปองดองเลย แล้วก็รอยเปื้อนสีแดงๆพวกนี้ด้วย อย่างที่คิดไว้เลยเขา โรบินพูดอะไรไม่ออกอีก ฉันเสียใจด้วยนะ บางทีเรื่องอาจจะยังพลิกผันกันได้นะอ่า
โรบินเพียงก้มหน้าลงและมองไปยังสมุดบันทึกที่กอดไว้ในอ้อมอกโดยไม่พูดอะไรสักคำ ผ่านไปครู่หนึ่งเธอถึงได้ยอมเอ่ยปาก อืม แน่นอน ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจมาตลอดตั้งแต่ที่พวกเราได้เจอกันอีกครั้งที่แนวฝันร่วงโรย บางทีเส้นทางของพวกเราคงจะไม่บรรจบเข้าหากันอีก เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ฟ้ากลั่นแกล้งกันชัดๆเลย จากนี้เธอจะทำยังไงต่อ จากนี้ไปเธอจะทำยังไงต่อ อืม ฉันไม่รู้สิ เรื่องมันยุ่งเหยิงไปหมด ตอนนี้เลยไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงดี ทั้งที่พวกเรา ทั้งๆที่พวกเราแต่ละคน เธอ ฉันและพี่ชาย พวกเราทุกคน พวกเราต่างก็มีเจตนาที่ดี อยากจะทำเรื่องต่างๆให้ดีที่สุด และพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่เรื่องดีๆที่ทำลงไปสุดท้ายกลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมจนได้ โลกใบนี้ไม่ได้สวยงามเลยสักนิด แต่พวกเราทำมันให้ดีขึ้นได้นะ พวกเราคงไม่สมหวังไปทุกเรื่องหรอก แต่พวกเราทำมันให้ดีขึ้นได้นะ อือฮึโรบิน ก็จริง มีอีกหลายอย่างที่เรายังทำได้นี่นา เวลาที่ฝันอันแสนหวานคล้ายจะพังทลายลง กลุ่มคนที่ไม่หวังดีก็คอยซุ่มเคลื่อนไหวอยู่ ตอนนี้ไม่ว่ายังไง ฉันก็ต้องปกป้องที่นี่ไว้ให้ได้ และหลังจากนั้นก็กำจัดอุปสรรคต่างๆ และสร้างมันให้ดีขึ้นกว่าเดิม พี่ก็คงอยากให้ฉันทำแบบนี้แน่ๆ พูดถึงพี่ชายฉัน ถึงแม้ว่าเราจะเจอแค่สมุดเล่มนี้ แต่ฉันคิดว่ามันยังคงตีความอะไรไม่ได้ สัญชาตญาณของฉันบอกฉันว่า ตอนนี้พี่จะต้องอยู่รอดปลอดภัยอยู่ที่ไหนสักแห่งของฝันหวานนี่แหละ และคงกำลังค้นหาทางออกใหม่ๆ ให้กับอุดมการณ์ร่วมกันกับของร่วมกันของพวกเรา เพราะยังไงฟากฟ้าก็เป็นที่พักพิงใจของนกนี่นา ขอให้อุดมการณ์ของเธอเป็นจริงได้ในเร็ววันนะ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ขอให้ไม่ต้องนึกเสียดายอะไรทีหลังนะ ก่อนที่จะถึงตอนนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะ ก่อนจะถึงตอนนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีๆล่ะ อือฮึโรบิน อืม เข้าใจแล้วล่ะ แต่ฉันจะไม่ยอมถอยหนีแน่นอน เหมือนที่เคยเป็นมาตลอด เท่านี้ก่อนละกัน ขอบคุณที่คุยเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานนะ เราว่าพวกบัตรเฮาคงรู้แล้วว่าฉันแอบหนีออกมา ขอโทษทีนะไอ ฉันต้องกลับไปแล้วล่ะ ขอให้แสงแห่งประสานอยู่เคียงข้างเธอ ยังไม่ทันสิ้นเสียงการ์ดซีแผ่นหนึ่งก็หล่นลงมา ยังไม่ทันสิ้นเสียงการ์ดซีแผ่นหนึ่งก็หล่นลงมาจากซอกของสมุดบันทึก เอ๊ะนี่มัน สมบัติของค่ะการ์ดสะสมชุดดาวแห่งการเฉลิมฉลองที่ได้รับการออกแบบและจัดพิมพ์โดย Dream Star Entertainment ในเครือของกลุ่มสำนักพิมพ์อัลฟาฟาขอสงวนลิขสิทธิ์ในการทำซ้ำและลอกเลียนแบบทุกประการ คุณภาพของการ์ดสะสมใบนี้ดีกว่าสินค้าที่ขายอยู่ตามท้องตลาดอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าจะเป็นรุ่น limited รุ่น limited ด้วยนะ หลังการ์ดมีลายมือสวยงามประณีตของเจ้าของภาพ ถึงพี่ชายที่รัก ขอให้ท้องฟ้าของเราทอประกายแสงดาวตลอดไป มีรูปยิ้มด้วย
ฉันก็มีการ์ดใบหนึ่งที่คล้ายๆกันด้วย ใช่ <laughs> มีมี ไม่สิ การ์ดใบนี้เป็นการ์ด limited Dream Star Entertainment บริษัทผู้จัดจำหน่ายเคยไว้ให้เป็นที่ระลึกในปีนั้นน่ะ แต่ฉันคิดว่ามันคงมีความหมายกับพี่มากกว่า และเขียนคำอวยพรบนนั้นและมอบให้กับเขาไป <laughs> ไม่คิดเลยว่าเขาจะยังเก็บมันเอาไว้ด้วยคุณโรบินเศร้าแล้วเนี่ย เงียบ ผ่านมาก็ตั้งหลายปีแล้ว เขาคงจะโดดเดี่ยวมากเลยสินะ สีหน้าเธอดูอึดอัดและใช้รอยยิ้มที่เรียกว่าไม่สมบูรณ์แบบมากนักมาขอโทษคุณ
คุยเสร็จก็จะได้รับความสำเร็จลับ ขนที่ร่วงหล่นจากตัวเขา สติกเกอร์ และแผ่นเสียงเพลง Hope it is Sting with Feather Overture ค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่า ขนที่ร่วงหล่นจากตัวเขา ช่วยโรบินตามหาเบาะแสของซันเดย์จนเจอ ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ แล้วมีเก็บตกนิดนึงนะคะ ตรงราวกั้นดาดฟ้าที่เราเคยคุยกับน้อง Firefly ใน patch สองจุดศูนย์ ก็มีการอัปเดตข้อความใหม่เกี่ยวกับเรากับน้อง Firefly ด้วยค่ะ
จุดชมวิวที่ดีที่สุดถ้าจะมองเห็นทิวทัศน์ของพรมแดนสร้างฝันได้ทั้งหมด นี่คือสถานที่ที่พระเรียกจริงๆเขาได้นำมาต้องเห็นความสำคัญของคุณมากแน่ๆจึงได้เป็นปันอ่ะฮะ อันนี้ก็คือบทเดิมนะคะ คุณกับเด็กสาวคนนั้นร่วมสร้างความทรงจำกันไว้มากมาย ไม่ว่าจะมีความสุขหรือไม่ เพราะมันก็เปรียบเหมือนโอ๊กเค้กโรลที่กินเข้าไปและกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายคุณ ความรู้สึกสับสนที่ค่อยที่เคยมีค่อยๆเลือนหายไป และแทนที่ด้วยความสงบนิ่ง ราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนในโลกความจริง ที่ไม่เคยมีฝนดาวตกพาดผ่าน คุณเข้าใจดีว่าคุณกับเธอต่างมีหน้าที่ที่ต้องไปทำให้สำเร็จทั้งในแดนฝันหรือในโลกความจริง ดังนั้นพวกคุณถึงต้องแยกกันชั่วคราวเพื่อก้าวเดินไปตามเส้นทางที่โชคชะตาลิขิตไว้ให้คุณ รอเสร็จเรื่องทุกอย่างเมื่อไหร่พวกคุณจะได้พบกันอีกแน่ คุณเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น หวังว่าถึงตอนนั้นเธอจะยังสบายดีทุกอย่างนะ
ไม่รู้เนื้อเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็รอติดตามเนื้อเรื่องของเกมกันต่อไปค่ะ และแผ่นเสียงที่เราได้มาก็สามารถไปฟังได้ในรถไฟของเรานะคะ ไปที่หีบเสียงค่ะ ช่องเราได้ทำคลิปแปลไทยซับไทย เพลงของคุณโรบินทั้ง สาม เพลงเลยนะคะ ก็สามารถไปตามดูได้ในช่อง playlist ของช่องเราได้เลยค่ะ มีคอนเทนต์อื่นๆให้ติดตามรับชมในช่อง playlist นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม HONKAI STAR RAIL ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ